เรื่องราวของชาวไร่คนหนึ่ง หลังจากที่เขาเดินทางกลับบ้าน เขาได้เจอทาสสาวเร่ร่อนที่กำลังหลบหนีจากนายจ้างของตน เขาเลยตัดสินใจช่วยเหลือ แม้ว่าจะถูกเพ่งเล็งข่มขู่เพียงใด แต่เขากลับไม่กลัว พร้อมปกป้องเพื่อให้เธอคนนี้ได้รับอิสรภาพดังที่ใจเธอปรารถนา ในภาพยนตร์เรื่อง The Journey of August King การเดินทางของ August King แรกเรื่องมาในปี หนึ่งแปดห้าหนึ่ง ที่นอร์ทแคโรไลนา กับดินแดนป่าเขาที่เต็มไปด้วยชาวไร่และเหล่า farmer ในตอนนั้น ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่กำลังไล่ล่าหมี มีชายคนหนึ่งที่เดินผ่านมาเห็นเข้า เขาเลยแวะดู ซึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าออกัสคิง เขามาจากอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งจังหวะนั้นเขาก็ได้เห็นว่าหมาล่าหมีถูกหมีตัวใหญ่ตะปบจนบาดเจ็บสาหัส เขาเลยเดินเข้าไปดูและลองเอาขนมปังให้มันกิน ซึ่งเจ้าหมาตัวนี้ก็ยังคงเคี้ยวได้ เขาเลยบอกเจ้าของไม่ให้ปลิดชีพมัน แต่เจ้าของก็มองว่าสภาพแบบนี้ยังไงก็รอดไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ เลยจัดการลั่นไกเพื่อให้มันทรมานน้อยที่สุด ออกัสที่เห็นอย่างนั้น เขาก็รู้สึกหดหู่ ทำได้เพียงแค่มอง และออกเดินทางของเขาต่อไป โดยที่ออกัสกำลังเดินทางไปที่อีกหมู่บ้าน หลังจากที่เขานำผลผลิตไปขาย เขาได้ทำการซื้อห่าน ซื้อหมู และวัวอีกหนึ่งตัว ในระหว่างที่เขากำลังพักล้างเนื้อล้างตัว เขาก็มองไปเห็นที่แม่น้ำ เหมือนจะมีฟองอากาศลอยขึ้นมาเรื่อยๆ ก่อนที่จะมีสาวผิวดำคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำ เธอที่เจอหน้าเขาก็ตกใจ และจ้องมองหน้าออกัสเพื่อดูท่าทีว่าเขาจะทำอย่างไร ซึ่งออกัสที่เห็นหน้าเธอดูลุกลี้ลุกลน เลยถามว่าเธอหลงทางหรือเปล่า เพราะถ้าเธอหลงทางแล้วต้องการเดินทางขึ้นเหนือ ให้เดินทางตามห้วยไปเรื่อยๆ มุ่งหน้าขึ้นเนินเขาไปอีกสองลูก เธอที่ได้ยินอย่างนั้นก็นิ่งไป และถามว่าเขาสามารถช่วยเธอได้ไหม พอได้ยินคำถามนี้ ออกัสก็ปฏิเสธแบบไม่คิด บอกว่าเขาทำแบบนั้นไม่ได้ แต่ในตอนนั้นก็มีเสียงคนอื่นดังขึ้น พอเธอได้ยินเลยมุดน้ำและว่ายหนีไป จากนั้นออกัสก็ได้มาอีกที่ชุมชนหนึ่งที่เป็นชุมชนตลาด เขานำเงินมาตุนเสบียง และต้องการมาไถ่ถอนที่ดินคืน หลังจากที่เขามาจำนองไว้นานมาก และให้พ่อค้าทำการประทับตา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาเป็นเจ้าของที่ดินอย่างถูกต้อง ก่อนที่เหล่าพ่อค้าจะแซวว่าออกัสก็มีกระตังเหมือนกันนะ มีที่ดินใกล้เนินเขา ที่ดินกว้างขนาดนั้น จ้างทาสมาทำงานได้สบายๆ ออกัสเลยรีบบอกว่าหมู่บ้านของเขาไม่อนุญาตให้ทาสอาศัยอยู่ พ่อค้าที่ฟังก็หัวเราะ และเล่าเรื่องเศรษฐีที่ชื่อว่าโอลาฟ เพราะเมื่อวานนี้เขาเพิ่งสูญเสียทาสหญิงชายไปคู่หนึ่ง พากันหนีหายไป ป่านนี้ยังตามตัวไม่เจอได้ยินมาว่าเศรษฐีร่ำรวยที่สุดในเนินเขานี้อย่างโอลาฟเขามีค่าหัวให้อย่างงามหากใครตามตัวทั้งคู่เจอออกัสที่ฟังเลยลองถามว่าทาสคนที่หนีไปอายุประมาณเท่าไหร่พอได้ยินคำถามนี้ทุกคนก็อยากรู้หรือว่าเขาเจอผู้หญิงคนนั้นแต่ออกัสก็ปฏิเสธทันควันบอกว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแค่ลองถามดูซึ่งนี่ก็เริ่มตกค่ำเขาเลยแวะค้างแรมที่นี่กับแก๊งสี่ขาของเขาพร้อมกับรีดนมวัวให้หมู่เพื่อนรักกินและในวงเต้นรำสาวคนหนึ่งก็มองมาเห็นออกัสเธอเลยเดินมาทักทายจะชวนเขาไปเต้นรำด้วยกันแต่ว่าเขาก็ไม่ไปพอเธอสัมผัสไปที่ตัวของเขาเขาก็รีบถอยห่างทำให้เธอก็ตกใจและมองว่าเขาเสียมารยาทกับผู้หญิงแต่ออกัสก็ไม่สนเดินหนีเธอไปทันทีในตอนนั้นเขาก็ได้เจอกับเศรษฐีที่มีชื่อว่าโอลาฟกำลังจ้างชาวบ้านให้ตามหาทาสของเขาใครพบเจอหรือมีเบาะแสเขาจะให้รางวัลนั่นคือที่ดินติดแม่น้ำจำนวนสิบเอเคอร์แต่มีข้อแม้ว่าต้องจับมาตัวเป็นๆเท่านั้นห้ามทำร้ายทาสของเขาเด็ดขาดออกัสที่ได้ยินพวกเขาคุยกันเขาก็เงียบฟังไม่ได้ตอบโต้หรือสนทนาด้วย เช้าวันต่อมาหลังจากที่เขาตุนเสบียงจนครบและถ่ายถอนที่ดินเป็นที่เรียบร้อยเขาก็เตรียมเดินทางกลับบ้านที่อยู่ห่างออกไปเป็นร้อยไมล์ต้องใช้เวลาเดินทางจำนวนสามวันได้ระหว่างทางออกจากตลาดก็มีชาวบ้านแวะเวียนมาทักทายบางคนก็ตะโกนคุยกระจายข่าวเรื่องทาสของโอลาฟในตอนนั้นเราจะได้เห็นทาสคนที่หายไปเธอแอบดูอยู่หลังน้ำตกและกำลังเฝ้ามองออกัสจากไกลๆส่วนโอลาฟที่เตรียมเดินทางออกจากตลาดชาวบ้านที่อยากได้ค่าหัวก็เอาเบาะแสมาแจ้งนี่เป็นชิ้นส่วนเสื้อผ้าแต่โอลาฟกลับบอกว่าทาสของเขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ชาวบ้านที่อยากได้รางวัลก็พยายามยัดเยียดว่านี่แหละของทาสเขาหรือไม่ก็ผัวเธอที่หนีไปด้วยกันก่อนพวกเขาจะหัวเราะชอบใจล้อเลียนพูดจาดูถูกทาสของโอลาฟทำให้โอลาฟที่ได้ยินเขาก็ไม่พอใจตรงไปกำราบชายคนนี้และสั่งห้ามห้ามใครพูดถึงทาสของเขาในทางที่ไม่ดีเด็ดขาดและหากใครอยากได้ที่ดินจำนวนสิบเอเคอร์พร้อมกับเงินหนึ่งก้อนก็ไปพาตัวทาสเขามาให้ได้กลับมาที่ออกัสซึ่งระหว่างที่เขาพักกินขนมปังเขาก็มองเข้าไปในป่าและได้เห็นแสงสะท้อนวิบวับเลยคิดว่านั่นน่าจะเป็นเธอคนเมื่อวานเขาเลยแอบเอาขนมปังไปวางไว้ให้แล้วเดินออกมาแต่ไม่นานนักชาวบ้านก็เอาหมานักล่ามาตามตระเวนหาเธอและพบชิ้นส่วนขนมปังตรงนี้ทำให้รู้เลยว่าพวกเขาเข้าใกล้เธอมากๆแถมพวกเขายังมองไปเห็นเกวียนของออกัสที่เดินไปจากตรงนี้ไม่ไกลนักตกค่ำอีกวันออกัสก็เดินผ่านชาวบ้านอีกกลุ่มที่แวะตั้งแคมป์หุงหาอาหารตรงนี้เขาเลยเข้าไปคุยทักทายแต่ว่าพวกเขาก็รู้จักออกัสและรู้จักภรรยาของเขาชมว่าภรรยาของออกัสวาดภาพสวยมากๆพอได้ยินคำชมเขาก็รู้สึกดีและบอกว่าตอนนี้ภรรยาของเขาเดินทางไปวาดภาพบนสวรรค์ตามเส้นทางของพระเจ้า ซึ่งพอพูดจบเขาก็ขอตัวแต่ชาวบ้านก็เรียกไว้เพราะไม่อยากให้เขาเดินทางในตอนมืดเลยชวนเขาตั้งแคมป์ด้วยกันซึ่งออกัสที่สันโดษเขาก็ปลีกวิเวกและเดินต่อไป ในตอนนั้นเราจะได้เห็นว่าทาสที่โอลาฟตามหาเหมือนว่าเธอจะเดินตามออกัสคอยเฝ้ามองดูเขาอยู่ห่างๆไม่นานนักออกัสก็เดินผ่านแคมป์ของโอลาฟที่ขนเสบียงมากมายเดินทางกลับหมู่บ้านเหมือนกันพร้อมทั้งยังมีทาสและบริวารคอยดูแลเพียบแถมสภาพโอลาฟยังเมาแอเหมือนคนบ้าทุบถังทุบกระมังเสียงดังเขาเลยเดินเข้าไปคุยแต่ตานี่ที่เมาก็พูดวกไปวนมาบอกว่าพรุ่งนี้เขาต้องจับเธอได้คนของเขารายงานว่าเธออยู่ไม่ไกลจากนี่ทำให้ออกัสก็อยากรู้ว่าทำไมโอลาฟถึงต้องตามหาเธอคนนี้ให้ได้ในเมื่อเขาก็มีทาสมากมายโอลาฟที่ได้ยินเขาก็ตอบได้ทันทีบอกว่าเธอคนนั้นเปรียบเสมือนแสงสว่างสำหรับเขาเหมือนเป็นความอบอุ่นในค่ำคืนที่เหน็บหนาวทุกเช้าเขาต้องได้เห็นหน้าเธอและเมื่อสองวันก่อนที่เธอหายไปใจของเขามันก็มืดมนพอพูดจบเขาก็ทุบถังทุบกระมังต่อเลยเพราะคิดว่าเสียงนี้หากเธอคนนั้นได้ยินเธออาจจะกลับมาพอฟังแบบนั้นออกัสก็อวยพรขอให้เขาเจอสิ่งที่ตามหาไวๆแล้วกันก่อนที่ตัวเขาจะออกเดินทางต่อเลยพอเส้นทางเริ่มมืดมองไรไม่เห็นออกัสได้ตั้งแคมป์นอนตรงเนินเขาพร้อมเอาภาพที่ภรรยาวาดไว้มาดูทำให้เขาก็คิดถึงภรรยาสุดหัวใจในตอนนั้นม้าของออกัสก็ส่งเสียงร้องเขาเลยลุกไปดูก่อนจะเห็นเงาสะท้อนของหญิงสาวที่ท่าทางดูอ่อนแรงเดินมาที่กองไฟแน่นอนเป็นใครไปไม่ได้นอกจากทาสของโอลาฟเธอมาที่นี่เพื่อเอาของบางอย่างให้เขานั่นคือนาฬิกาเงินบอกว่าเธออยากมอบให้เขาเพราะว่าเขาช่วยเธอด้วยการไม่บอกใครว่าเจอเธอที่แม่น้ำแต่ว่าเขาที่กลัวรับของโจรเลยขอไม่รับไว้สาวคนนี้เลยบอกว่ามันเป็นของของเธอแต่แก่อ้วนนั่นให้มันกับเธอเองซึ่งเธอก็พยายามยื่นให้เขาแต่ยังไงออกัสก็ไม่รับไว้เพราะไม่อยากเดือดร้อนที่หลังและสาวคนนี้ที่ดูอ่อนแรงมากๆเธอก็ล้มตึ้งลงบอกว่าสองวันที่ผ่านมาเธอพยายามที่จะไม่ตายเลยหาใบไม้มาประทังชีวิตได้ยินเช่นนั้นออกัสก็สงสารเลยแบ่งขนมปังของเขาให้และชี้ไปที่อีกฟากที่ตาแก่เศรษฐีนั่นตั้งแคมป์อยู่ตรงนั้นและถ้าเธอไม่อยากตายทำไมไม่กลับไปล่ะสาวคนนี้ที่ได้ยินชื่อตาแก่โอลาฟเธอเลยถามว่าตานั่นทำอะไรอยู่ออกัสเลยบอกว่าโอลาฟกำลังนั่งเศร้าลำพึงลำพันเรียกหาเธออยู่เธอที่ฟังก็เงียบไป ออกัสที่คิดว่าเธอน่าจะหิวน้ำเขาเลยลุกไปรีดนมวัวมาให้แต่ว่าเธอที่เหนื่อยจากการหนีมาทั้งวันก็เผลอหลับไป ออกัสที่รีดนมวัวเสร็จเขาก็นำมาให้เธอดื่มและพบว่าเธอหลับเขาเลยนั่งจ้องอยู่สักพักพยายามเรียกปลุกแต่ปลุกเท่าไหร่เธอก็ไม่ตื่นเขาเลยใช้มือสัมผัสเพื่อปลุกเธอทำให้เธอก็ตกใจกัดไปที่มือของเขาต่อว่าบอกว่าเธอไม่อนุญาตให้ชายหน้าไหนมาสัมผัสตัวเธอออกัสเลยให้เธอสงบสติอารมณ์เพราะว่าเขาแค่จะปลุกแล้วไหนๆเธอก็ตื่นมาแล้วเขาเลยไล่เธอไปจากที่นี่แต่พอเธอจะเดินไปเธอก็หันกลับมาบอกว่านาฬิกาเรือนนี้มันเป็นของเธอยังไงเธอก็ยกให้เขาอยู่ดีก่อนเธอจะเดินกระเพกกลับเข้าป่าไปออกัสที่เห็นภาพตรงหน้าเขาก็เวทนาและทนไม่ไหวเรียกเธอกลับมาให้เธอไปนอนที่เกวียนของเขาหากฟ้าสว่างเมื่อไหร่เธอก็ไปจากที่นี่กระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นออกัสก็ตื่นมาชงชาในตอนนั้นชาวบ้านที่เดินผ่านมาก็แวะมาทักทายขอมาดื่มชาด้วยคนในตอนนั้นสาวที่อยู่บนเกวียนเธอก็ตื่นมาเห็นพอดีเลยทิ้งตัวลงนอนเพื่อหลบเขาและชายคนนี้ก็เดินไปคุยโน่นคุยนี่กับออกัสแถมไม่รู้ตาดีอะไรขนาดนั้นมองเห็นรอยเท้าผู้หญิงเล็กๆและคิดว่าเมื่อคืนออกัสพาใครมานอนด้วยหรือเปล่าซึ่งออกัสที่ไม่อยากสนทนาด้วยเขาเลยยกน้ำทั้งหม้อให้ชายคนนี้ไปก่อนจะเก็บข้าวของเดินทางต่อทันทีทำให้ชายคนนี้ก็ยิ่งสงสัยเลยสิเดินหาหลักฐานไม่หยุดแถมยังได้เห็นรอยเลือดอีกด้วยจากนั้นออกัสก็จูงเกวียนของเขาออกเดินทางต่อโดยมีแม่สาวตัวการอยู่บนนั้นพอเดินผ่านคนเลี้ยงแกะเขาก็ไม่หลบทางให้แหกปากไล่แกะพวกนั้นจนชาวบ้านก็งงที่ไอ้หมอนี่เดือดดาลอะไรขนาดนั้นและพอเดินพ้นสายตาผู้คนเขาก็แวะพักและเรียกแม่สาวคนนี้ออกมาเพื่อแยกทางใครทางมันตรงนี้เธอเลยถามกับเขาว่าหากคนอื่นรู้ว่าเขาช่วยเธอเขาจะโดนอะไรบ้างแต่ออกัสก็ไม่รู้บอกว่าเขาไม่ใช่คนถือกฎหมายเขาเป็นแค่ชาวไร่เธอเลยชี้ไปที่เท้าของเธอบอกว่าครั้งแรกที่เธอเคยคิดจะหนีพวกเขาเผารองเท้าของเธอทิ้งรอบนี้ที่เธอหนีมาได้เธอเลยไม่มีรองเท้าใส่ก่อนจะโชว์ให้ดูว่าเท้าของเธอเต็มไปด้วยบาดแผลออกัสที่เห็นอย่างนั้นเลยเอาเหล้ามาล้างแผลให้ซึ่งเธอที่ต้องการความช่วยเหลือเลยขอร้องเขาบอกว่าเธอตัวเล็กสามารถซ่อนอยู่บนเกวียนของเขาได้แถมพอพูดไปเธอก็คันขาอ่อนไปเลยเกาไม่หยุดออกัสที่เห็นอย่างนั้นเขาเลยสั่งให้เธอหยุดเกาพร้อมสอนว่าการเกาต้นขาแบบนี้ต่อหน้าเหล่าผู้ชายมันดูไม่ค่อยจะดีก่อนจะถามอายุอานามของเธอซึ่งเธอก็มีอายุเพียงแค่สิบเจ็ดเท่านั้นทำให้เขาก็คิดหนักเอาไงต่อดีช่วยหรือไม่ช่วยระหว่างที่เขาเดินแยกตัวออกมาก็มีเด็กน้อยสองคนมาเห็นเธอเข้าออกัสที่กลัวจะซวยเลยเดินไปยื่นเงินเพื่อปิดปากพวกเขาแต่ไอ้หนูก็น่ารักบอกว่าพวกเขาไม่ต้องการเงินหรอกพวกเขาไม่บอกใครแน่นอนแต่ระวังพ่อของเขามาเจอเพราะพ่อของเขากำลังช่วยเศรษฐีตามล่าผู้หญิงคนนี้อยู่แถมพวกเขายังใจดีมีน้ำใจ แบ่งผลไม้ให้เธอคนนี้อีกด้วยแต่ในตอนนั้นพ่อของพวกเขาก็มาเรียกส่วนออกัสที่หันไปอีกทีก็พบว่าเธอหายไปจากเกวียนแล้วแต่พอเขาจะเดินทางต่อเธอก็ปรากฏตัวอีกครั้งถามออกัสว่าเด็กพวกนั้นจะบอกพ่อของพวกเขาหรือเปล่าเพราะเธอไม่อยากให้เขาเดือดร้อนเลยไปซ่อนตัวมาซึ่งทั้งสองที่เจอหน้ากันมาวันเต็มๆก็ยังไม่รู้จักชื่อของเธอเธอเลยบอกว่าคนที่ฟาร์มของตาแก่เรียกเธอว่าวิลเลียมเบิร์กแต่นั่นไม่ใช่ชื่อจริงๆอันที่จริงเธอมีชื่อว่าแอนนี่และพอคุยยังไม่ทันถึงไหนก็มีเสียงชาวบ้านที่อยู่ไม่ไกลนักเขาเลยเรียกให้เธอกลับขึ้นไปบนเกวียนซึ่งระหว่างทางกลับบ้านมันก็จะเต็มไปด้วยชาวบ้านที่กลับจากตลาดหรือไม่ก็เดินทางมาจากหมู่บ้านอื่นเขาเลยเดินจ้ำเอาจ้ำเอาไม่อยากสนทนากับใครเท่าไหร่พอพ้นสายตาผู้คนเขาก็เล่าเรื่องภรรยาของเขาพอแอนนี่รู้เรื่องภรรยาของเขาเธอเลยถามหาเขาเลยบอกว่าภรรยาของเขาเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วได้ยินเช่นนั้นเธอก็แสดงความเสียใจและบอกว่าภรรยาของเขาคงเดินทางถึงมือพระเจ้าแล้วหลังจากเดินทางมาครึ่งวันระหว่างทางทั้งสองก็เห็นขบวนเกวียนของโอลาฟที่มาจากไกลๆเลยเข้าไปหลบในป่าและแอบดูพวกเขาแอนนี่ที่มองดูกลุ่มทาสเธอก็ชี้บอกว่านั่นคือป้าของเธอบางทีป้าอาจจะคิดว่าเธอตายไปแล้วแน่ๆซึ่งทั้งสองก็รอให้โอลาฟเดินไปให้ไกลแล้วพวกเขาค่อยเดินทางกันต่อออกัสที่คาใจมากเขาก็อยากรู้ว่าทำไมโอลาฟถึงต้องตามหาเธอขนาดนี้เขาเลยถามตรงๆว่าเธอพิเศษกว่าทาสคนอื่นใช่ไหมซึ่งเธอก็ยอมรับบอกว่าเธอใกล้ชิดโอลาฟที่สุดเขาเรียกใช้งานเธอทุกชั่วโมงอะไรๆก็ต้องเป็นเธอพอฟังแบบนั้นออกัสก็เห็นว่าโอลาฟออกจะดูแคร์เธอมากแล้วเหตุผลข้อไหนทำให้เธอต้องหลบหนีแอนนี่ก็ตอบอย่างเศร้าบอกว่าเธอต้องการปกป้องไม่ให้ตาแก่นั่นยึดติดจิตวิญญาณของเธอเอาไว้กับเขาได้ยินเช่นนั้นออกัสก็เหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่างก่อนทั้งสองจะออกเดินทางกันต่อแต่ในตอนนั้นกลุ่มชาวบ้านที่อยากได้ค่าหัวก็ยังคงออกตามหาทาสของโอลาฟแอนนี่ที่ได้ยินเธอก็ตกใจพอแวะพักเธอก็รีบถามออกัสว่าพวกเขาจับตัวซิมทาสคนที่หนีมาพร้อมเธอได้หรือเปล่าแต่ออกัสก็ไม่กล้า confirm หวังว่าพวกเขายังจับตัวเพื่อนเธอไม่ได้หลังเดินทางมาได้สักพักไม่ว่าจะเป็นหมูหรือวัวของออกัสก็ดูอ่อนแรงมากๆพอพวกเขาเล่นเดินไม่หยุดแถมในเวลาเดียวกันนั้นออกัสก็เห็นว่าโอลาฟมาดักรอเขาอยู่เพราะโอลาฟได้กลิ่นตุๆมีคนรายงานตั้งแต่เมื่อคืนที่แคมป์ของออกัสมีหลักฐานเห็นรอยเท้าผู้หญิงและมีคราบเลือดเป็นไปได้ไหมว่าเขาเจอทาสของเธอซึ่งออกัสเขาก็พยายามแถบอกว่าบางทีทาสของโอลาฟอาจจะมาหาขโมยของเขากินละมั้งได้ยินเช่นนั้นโอลาฟก็โมโห บอกว่าแอนนี่ไม่ใช่หัวขโมยก่อนจะเดินตรงไปดูที่เกวียนของเขาแต่ก็โชคดีของออกัสเพราะแอนนี่หายไปเรียบร้อยโอลาฟที่เสียหน้าเขาก็ของขึ้นเลยสิบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องรู้จักชื่อเขาจะไปกระจายข่าวทางข้างหน้าเพิ่มค่าหัวให้ชาวบ้านระหว่างทางให้จับตาดูชายที่ลากวัวคนนี้เพราะไอ้หมอนี่เดินทางมากับทาสของเขารับรองว่าไม่มีใครให้เขาผ่านทางไปง่ายๆแน่นอนซึ่งเมื่อพูดจบเขาก็ขี่ม้าไปกระจายข่าวและในตอนนั้นเราจะได้เห็นว่าแอนนี่ซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานทำให้โอลาฟเลยหาเธอไม่เจอและเธอที่ไม่อยากให้ออกัสเดือดร้อนเลยบอกว่าเธอจะแยกตัวออกไปเพื่อให้เขาผ่านทางผู้คนได้และเดินทางกลับบ้านของเขาออกัสที่เจองี้ก็คิดหนักมองไปที่วัวของเขาและสั่งให้แอนนี่รอเขาที่นี่ก่อนที่เขาจะลากวัวนมของเขาเดินไปที่ลำธารและเราจะได้เห็นว่าลำธารตอนนี้เต็มไปด้วยสีแดงที่ออกัสต้องจำใจปลิดชีพวัวตัวนี้เพื่อไม่ให้เป็นที่สนใจและเขาได้เลือกแล้วว่าเขาจะช่วยแอนนี่ด้วยการเสียสละวัวนมแสนรักตัวนี้ของเขาทำให้เขาก็เสียใจและยังไม่พร้อมออกเดินทางต่อซึ่งเขาก็ยืนครุ่นคิดถามว่าแม่แอนนี่อยู่ที่ไหนเธอเลยบอกว่าแม่ของเธอก็เป็นทาสของตาแก่โอลาฟแต่แม่เสียไปสักพักแล้วได้ยินเช่นนั้นออกัสก็ถามตรงๆว่าแอนนี่เป็นลูกของโอลาฟใช่ไหมซึ่งคำถามนี้ก็ทำให้เธอเนี่ยเงียบไปก่อนจะยอมรับบอกว่าเธอคือลูกสาวของโอลาฟเท่านั้นแหละออกัสก็อยากจะบ้าเพราะเขากำลังเล่นอยู่กับไฟของจริงเดือดร้อนแน่ๆงานนี้และบอกกับเธอว่าทั้งชีวิตเขาไม่เคยแหกกฎหมายมาก่อนซึ่งแอนนี่ก็เข้าใจเขาพร้อมขอโทษและขอให้เขาอย่าเพิ่งตัดสินในสิ่งที่เธอทำหลังออกเดินทางกันต่อถัดไปอีกไม่กี่เนินเขาก็จะถึงหมู่บ้านของออกัสในตอนนั้นชายคนหนึ่งก็ขี่ม้ามาทักเพราะพวกเขาจะเดินทางกลับหมู่บ้านเดียวกันพอเห็นสภาพเหนื่อยล้าของออกัสเขาเลยจะให้ลูกชายช่วยลากเกวียนของออกัสออกัสจะได้พักแต่ออกัสที่มีแอนนี่อยู่บนเกวียนเขาเลยปฏิเสธไปพร้อมเว้นระยะห่างให้ครอบครัวนี้ล่วงหน้าเดินทางไปก่อนและบอกกับแอนนี่ว่าชายคนนั้นเป็นผู้ถือกฎหมายในหมู่บ้านของเขาในคืนนั้นทั้งสองก็แวะค้างแรมในป่าเขาหุงหาอาหารแล้วแบ่งให้เธอกินพร้อมเล่าเรื่องภรรยาของเขาที่สอนเขาทำอาหารพวกนี้เธอทำอาหารได้เก่งมากๆก่อนจะเล่าถึงความทรงจำดีๆระหว่างเขากับภรรยาแต่ในตอนนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงคนเดินใกล้เข้ามานั่นคือลูกชายและลูกสาวของนายอำเภอที่มาชวนเขาไปร่วมวงมื้อค่ำที่แคมป์ด้วยกันซึ่งลูกสาวของนายอำเภอก็พยายามตือเขาออกัสที่ซ่อนแอนนี่เอาไว้เขาเลยต้องปฏิเสธทำให้สาวงามคนนี้ก็แอบเสียใจและพอเดินพ้นไปแอนนี่เลยถามว่าเธอคนนี้เป็นภรรยาใหม่ของเขาหรือเปล่าออกัสเลยบอกสั้นๆว่าเขารู้จักไอด้ามานานมากๆแอนนี่เลยบอกว่าเธอคนนี้งดงามมากๆและดูเหมือนว่าออกัสก็จะคิดเช่นนั้นแต่เขาก็ไม่ได้พูดออกไป เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาก็ออกเดินทางกันต่อ พอมาถึงจุดต้องข้ามแม่น้ำก็จะเห็นว่าชาวบ้านที่เดินทางกลับหมู่บ้านไม่สามารถข้ามแม่น้ำได้ เพราะตอนนี้น้ำขึ้นสูงและไหลเชี่ยว ออกัสที่รู้อย่างนั้น เขาก็ไม่หยุดเดิน บอกว่าเขาต้องการจะกลับบ้าน เขาจะรีบกลับไปให้อาหารสัตว์ที่ไร่ ก่อนเขาจะกระซิบบอกแอนนี่ว่าถ้าเขานำหมูขึ้นมาบนเกวียน มันจะต้องเตะเธอ แล้วเกวียนก็จะหนักขึ้น เขาเลยต้องจำใจผูกล่ามมันไว้ ก่อนจะดึงม้าและเกวียนลงน้ำไป เจ้าหมูที่ไม่อยากลงน้ำมันก็ถูกลากลงไปด้วย แถมในตอนนั้นกระแสน้ำก็แรงมาก น้ำสูงมาถึงตัวแอนนี่ แต่ออกัสก็หยุดรอไม่ได้ เขาเลยต้องเดินผ่าน้ำไป ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่มองดูเขาด้วยความงงงวย ว่าออกัสจะรีบอะไรขนาดนั้น ส่วนเจ้าหมูที่ฝืนว่ายต้านทานกระแสน้ำ มันก็ทุลักทุเล พยายามเอาชีวิตรอด แอนนี่ที่อยู่ในเกวียน น้ำก็ท่วมไปครึ่งหนึ่ง แต่ออกัสก็ยังคงสั่งให้ม้านั้นเดินต่อไป ทำให้จังหวะที่เดินฝืนต้านทานกระแสน้ำ บวกกับเจ้าหมูที่พยายามดิ้นว่ายน้ำ ส่งผลให้เชือกมันขาด ชาวบ้านและนายอำเภอที่เห็นเลยตะโกนเรียกออกัส แต่ว่าเขาก็หยุดไม่ได้ เดินหน้าและปล่อยหมูตัวนั้นไหลตามน้ำไป แม้ว่าเขาจะเสียใจแค่ไหนก็ตาม เพราะว่าเขาต้องช่วยอีกหนึ่งชีวิตที่อยู่บนเกวียนให้รอด ท่ามกลางสายตาอันหดหู่ของชาวบ้าน ที่เขาต้องจำใจปล่อยหมูตัวนั้นตาย หลังจากข้ามแม่น้ำมาได้ เขาก็เสียใจมากกับการพรากชีวิตหมูตัวนั้น และบอกกับแอนนี่ว่าปกติแล้วเวลาใกล้ถึงบ้าน ทุกครั้งเขาจะรู้สึกดีมาก แต่ครั้งนี้เขากลับรู้สึกแย่มาก แอนนี่ที่ฟังเธอก็ขอโทษ และบอกว่าเธอแค่หวังว่าเธอจะได้รับอิสระ มีที่ที่ปลอดภัยสำหรับเธอ ซึ่งออกัสก็รับปาก บอกว่าเขาจะดูแลเธอ จนกว่าเขาจะส่งเธอขึ้นเหนือให้ได้ ทั้งชีวิตของเขาไม่เคยรับปากกับใครมากนัก แต่เขารับปากกับเธอ ว่าเขาจะช่วยเธอให้ปลอดภัย จากนั้นทั้งสองก็มุ่งหน้าไปสู่หมู่บ้านของออกัส แต่ก็มีชาวบ้านตรงจุดต่างๆ พวกเขาเลยต้องเดินผ่านบ้านช่องของคนอื่นมากมาย แถมในวันนี้ยังมีคณะตลกมาแสดงที่นี่ แอนนี่ที่แอบดูผ่านเกวียนของออกัส เธอก็รู้สึกตื่นเต้น แต่พอเดินตรงเข้าไปกลางศาลาหมู่บ้าน พวกเขาก็ได้ยินเสียงเอะอะ ที่คนในหมู่บ้านของออกัสจับคนหลบหนีได้ นั่นคือชายที่หลบหนีมาพร้อมแอนนี่นั่นเอง โดยชาวบ้านที่อยากได้ค่าหัวมาก เขาก็รอให้โอลาฟเดินทางมาถึง แถมยังทารุณชายคนนี้ จับห้อยหัวเหมือนวัวเหมือนควาย แอนนี่ที่ได้ยิน เธอก็เริ่มใจคอไม่ดี กระซิบถามออกัสว่าพวกเขาจับตัวซิมได้แล้วหรือ แต่ออกัสที่กลัวเธอปรากฏตัว เขาก็ไม่ยอมตอบ พยายามห้ามเธอเอาไว้ ก่อนจะพยายามเดินเลี่ยงไปอีกทาง ทำเป็นไม่สนใจ ในตอนนั้นโอลาฟก็มาถึงพยายามเค้นถามทาสคนนี้ขู่จะจัดการเขาแต่ซิมที่ไม่รู้จริงๆเขาก็บอกว่าเขากับแอนนี่เราแยกกันเดินทางเขาไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหนเท่านั้นแหละโอลาฟก็โมโหขาดสติจัดการจ้วงเขาอย่างโหดเหี้ยมแอนนี่ที่ได้ยินเสียงกรีดร้องเธอก็เอาปากกัดมือตัวเองไว้เพื่อซ่อนความเจ็บปวดกับสิ่งที่ได้ยินขนาดชาวบ้านที่เห็นความโหดร้ายของโอลาฟพวกเขายังตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นพอเห็นเช่นนั้นออกัสก็รอช้าไม่ได้รีบขี่ม้าพาเธอกลับบ้านให้ไวที่สุดส่วนแอนนี่ก็ร้องไห้เสียใจทั้งทางหลังจากพ้นสายตาผู้คนออกัสก็หยุดม้าเพื่อตั้งสติแล้วค่อยออกเดินทางต่อในตอนนั้นห่านของเขามันก็ร้องกระวนกระวายออกัสเลยหยุดเดินบอกกับแอนนี่ว่าห่านต้องการทำรังเขาเลยต้องปล่อยมันไว้ที่นี่และรับปากว่าพรุ่งนี้หากจบเรื่องเมื่อไหร่เขาจะมารับมันกลับบ้านพอเริ่มตกค่ำทั้งสองก็เดินลัดล้อเนินเขาเพื่อไปยังบ้านของออกัสก่อนจะได้ยินชาวบ้านแก๊งล่าฆ่าหัวของโอลาฟที่ตั้งแคมป์พักกันตรงนี้ซึ่งมันเป็นทางที่ออกัสต้องลากม้ากลับบ้านพอดีเขาเลยไม่สามารถใช้เส้นทางนี้ได้เลยผูกม้ากับเกวียนไว้ที่นี่ส่วนตัวเขาก็เดินลัดไปอีกทางเพื่อไม่ให้แก๊งนี้เห็นเข้าพอเดินไปที่ราบสูงเขาก็แวะชี้ให้เธอดูบอกว่าตรงสันเขานั่นเป็นเส้นทางไปทิศเหนือสถานที่ที่นั่นจะมีผู้คนต้อนรับและเธอจะได้เป็นอิสระได้ยินเช่นนั้นเธอก็บอกว่าเส้นทางนั่นเป็นเหมือนสวรรค์และเธอหวังจะได้เจอซิมเพื่อนของเธอที่นั่นพอได้ยินประโยคนี้ออกัสก็เศร้าเข้าใจความรู้สึกของการสูญเสียจากนั้นพวกเขาก็เดินมาถึงเขตบ้านของออกัสที่มีริมธารเป็นดั่งรั้วกั้นบ้านพอมาถึงเขาก็แหกปากร้องด้วยความดีใจและชวนเธอปลดปล่อยความรู้สึกตรงนี้ไม่มีใครได้ยินเราให้เสียงของสายน้ำมันกลบความรู้สึกของเราซึ่งพอมาถึงบ้านของออกัสเขาก็บอกกับเธอว่าบ้านหลังนี้เขากับภรรยาเราช่วยกันสร้างเป็นเวลาสี่ปีเราสร้างกันสองคนด้วยมือของเราซึ่งข้างในก็จะเต็มไปด้วยภาพวาดที่ภรรยาของเขาวาดไว้แถมออกัสยังยินดีให้เธอเอาเสื้อผ้าภรรยาของเขามาใส่พอเห็นเธอใส่ชุดดีๆเขาก็จ้องมองเธอไม่หยุดและบอกว่าหากเธออยู่ที่นี่เธอจะไม่ปลอดภัยซึ่งแอนนี่เธอก็เข้าใจบอกว่าเธอก็อยากมีเส้นทางของเธอเธออยากเป็นอิสระอยากเริ่มต้นชีวิตของตัวเองในภาคเหนือได้ยินเช่นนั้นออกัสเลยจะยกรองเท้าของภรรยาให้ไปแต่แอนนี่ก็ไม่สามารถรับไว้ได้เพราะมันมีค่ากับเขาแต่ในเมื่อภรรยาของออกัสไม่อยู่อีกต่อไปแล้วเขาก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมมันคงจะดีกว่าหากยกให้คนที่จำเป็นกว่าเขา ก่อนที่เขาจะเล่าด้วยความเจ็บปวดว่าภรรยาของเขาทุกข์ทรมานจากการคลอดลูกโดยที่คนเป็นพ่อและผู้ชายอย่างเขาไม่สามารถช่วยอะไรทั้งคู่ได้เลยได้แต่มองดูเธอเจ็บปวดกระทั่งเธอได้จากไปพร้อมลูกน้อยทำให้เขาก็กลายเป็นไอ้งั่งทำได้เพียงฝังร่างของทั้งคู่นั่นเป็นสิ่งเดียวที่เขาทำได้เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยทั้งหมดเป็นเหตุผลที่เขาไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้แอนนี่ที่ฟังจบเธอก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงช่วยเธอ เช้าวันต่อมาออกัสก็นั่งเศร้าท่ามกลางหลุมศพของลูกน้อยกับภรรยาก่อนจะได้เห็นว่าแอนนี่พร้อมแล้วสำหรับการเดินทางของเธอเธอนำเสื้อผ้าและรองเท้าที่เขายกให้ไปด้วยจากนั้นเขาก็จะเดินไปส่งเธอตรงปลายเนินเขาแต่ในตอนนั้นป้าข้างบ้านก็มาเห็นเข้าและรีบตรงไปแจ้งนายอำเภอส่วนออกัสที่เดินทางมาส่งเธอสุดทางเขาก็ต้องบอกลาแยกย้ายที่จากนี้ไปจะเป็นเส้นทางที่เธอต้องไปต่อและขอให้เธอเดินต่อห้ามหยุดมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่เมื่อไปถึงจุดหมายจะมีผู้คนต้อนรับและเธอต้องชอบที่นั่นแน่ๆพร้อมสอนไม่ให้เธอเที่ยวไปกัดมือใครแล้วอย่าไปยกแข้งยกขาเกาขาอ่อนต่อหน้าใครอีกซึ่งพอพูดจบเขาก็ดึงเธอมากอดส่วนเธอก็ร้องไห้ขอบคุณกับเขาที่เขาช่วยเหลือเธอและเธอจะไม่มีวันลืมชื่อของออกัสคิงคนนี้ก่อนจะบอกลาและมุ่งหน้าไปตามเส้นทางของเธอหลังจากที่เขาเฝ้าดูเธอจนลับสายตาเขาก็เดินกลับมายังบ้านและได้เห็นว่านายอำเภอกับพวกรออยู่ที่นี่แต่ออกัสก็เดินกลับเข้าบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและมองไปเห็นที่แอนนี่ทิ้งนาฬิกาเรือนนี้ไว้ให้เขาในตอนนั้นนายอำเภอก็เดินเข้ามาเค้นถามว่าออกัสเจอทาสของโอลาฟหรือเปล่าซึ่งเขาก็ยอมรับบอกว่าเขาเจอเธอที่แม่น้ำนายอำเภอเลยบอกเรื่องกฎหมายที่เขาจะถูกลงโทษก่อนจะร่ายยาวว่าตลอดเส้นทางออกัสสูญเสียอะไรไปบ้างไม่ว่าจะเป็นแม่วัวหรือปล่อยหมูให้จมน้ำทิ้งห่านทิ้งม้าทุกอย่างมันเข้าข่ายผิดกฎหมายหมดในตอนนั้นโอลาฟก็เดินทางมาถึงที่นี่พยายามเค้นถามหาแอนนี่ซึ่งนายอำเภอเขาก็พยายามช่วยออกัสแล้วนะบอกว่าออกัสเจอเธอที่แม่น้ำแค่นั้นแล้วเขาไม่เจอเธออีกเลยแต่โอลาฟก็ไม่เชื่อถามว่าตอนนี้แอนนี่อยู่ที่ไหนออกัสเขาเลยพูดออกไปบอกว่าเขาเจอแอนนี่ที่แม่น้ำและเจอที่เนินเขาตอนที่เขาตั้งแคมป์อยู่เธอน่าสงสารมากๆและตั้งแต่ภรรยาเขาจากไปเขารู้สึกเคว้งคว้างต้องการความช่วยเหลือไม่ต่างจากทุกคนเขาเข้าใจดีว่าการต้องการความช่วยเหลือมันเป็นเช่นไรเขาเลยตัดสินใจช่วยให้เธอไปตามเส้นทางของเธอได้ยินเช่นนั้นโอลาฟก็มาไปทีแต่ว่าออกัสเขาก็ไม่ได้โกรธเพราะนั่นมันเป็นสิทธิ์ของโอลาฟและเขายอมรับทุกข้อกล่าวหาเพราะทั้งหมดที่เขาทำมันคือตัวตนของเขาหากเขาไม่ช่วยเธอเขาอาจจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตได้ยินเช่นนั้นโอลาฟก็ร้องไห้พร้อมสั่งให้นายอำเภอลงโทษออกัสตามกฎหมายสูงสุดที่ออกัสลักพาสมบัติของเขาหนีไป ซึ่งตามกฎหมายคือการเผาบ้านโดยออกัสเขาก็เต็มใจและขนย้ายของมีค่าออกมายินดีให้พวกเขาเผาทิ้งไปโลดลูกนายอำเภอที่ต่างเห็นใจเลยขอให้ออกัสเปลี่ยนใจไปเผายุ้งฉางดีกว่าไหมแต่ว่าออกัสเขาก็อยากเริ่มต้นใหม่เพราะบ้านหลังนี้มันเต็มไปด้วยความทรงจำของเขากับภรรยาเขาเลยยืนมองบ้านตัวเองมอดไหม้ส่วนโอลาฟที่ไม่สามารถไปยังเส้นทางทิศเหนือได้เขาเลยไม่สามารถตามหาแอนนี่ได้อีกต่อไปเขาเลยเอาแต่เหม่อลอยจ้องมองกองไฟพวกนี้และลูกๆของนายอำเภอที่เป็นห่วงความรู้สึกของออกัสเลยเดินเข้ามาคุยเขาเลยบอกว่าตัวเขาไม่เป็นไรยังไงเขาก็เป็นคนรวยอยู่ดีก่อนจะจ้องมองดูนาฬิกาที่แอนนี่ยกให้เขาและบอกกับลูกสาวในอำเภอว่าทั้งชีวิตเขาไม่เคยภูมิใจในตัวเองมากมายขนาดนี้ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดห้า ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป